ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคย วันนี้ผมก็อยู่ในเกม FIFA Online 4 กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหานักเตะไทยในเกม FIFA Online 4 กันนะครับแต่อันนี้เป็นของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับทุกคน ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ผมมีกวินธรรมสัจจานันท์อยู่ 2 ตัว แล้วก็มีเบนจามินเดวิดอยู่ 2 ตัวเนาะอันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหานักเตะเนาะ วิธีแรกเลยครับก็คือการตั้งรับนั่นเอง ผมได้จากการตั้งรับมา 2 ตัวครับคือกวิน 1 ตัวแล้วก็ เบนจามินเดวิด1ตัวเนาะจากการตั้งรับนะครับของกวินน่าจะตั้งรับได้นะครับไม่มีคนตั้งรับเลยเนาะ แล้วก็เบนจามินเดวิดนี้ก็ไม่มีคนตั้งรับครับส่วนธนวัฒน์ครับยังหาไม่ได้เลยครับนี่ครับธนวัฒน์ กับหายังไม่ได้เลยครับไม่มีคนขายเลยครับอันนี้ผมตั้งรับไว้ล้วนๆเลยเนาะ วิธีแรกก็ใช้วิธีนี้ได้ครับส่วนวิธีที่2นี้ก็เป็นการสร้าง ID ใหม่นั่นเอง แต่ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั้นมันไม่สามารถสมัครเองได้นะครับมันต้องทำการมุด IP ไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาส่วนวิธีการสมัคร มันจะใช้เบอร์มือถือของคนเกาหลีในการยืนยันนะครับเราต้องทำการซื้อเองนะครับซื้อ ID ก็ลองไปหาในกลุ่มของ FIFA ออนไลน์เกาหลีเนาะ FIFA 4 เกาหลีดูนะครับ FIFA 4 เกาหลี TH น่าจะมีคนขายอยู่นะน่าจะมีแอดมินขายอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาตั้งแต่สมัย FIFA 3นู่นเนาะ ID นี้ ก็ประมาณ350 บาทครับสมัย 5 ปีที่แล้วเลยที่ผมซื้อ แล้วผมลองมาล็อกอิน FIFA Online 4 มันได้เฉยครับผมก็เลยหานักเตะไทยมาเล่นเนาะ เพราะว่าในเซิร์ฟไทยคงไม่ได้ครับว่าในเซิร์ฟไทยตัวนี้ราคาของกวินบวก1จากที่แรกอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันครับปาไป 5,000 ล้านแล้วใช่ไหมตอนนี้ ไม่แน่อาจจะถึงแสนล้านก็ได้นะครับโอ้แพงมากครับ ราคาติดมากไปแล้วครับส่วนเบนจามินเดวิดนี้ก็ไม่มีครับในเซิร์ฟไทยหาไม่ได้ครับ ราคาเหมือนกันเลย อันนี้คือวิธีแรกเนาะส่วนวิธีที่2อย่างที่ผมไปครับคือต้องซื้อ ID เอานะครับ แล้วก็สร้างทีมครับเราสร้างทีมเราอยากเล่นนักเตะคนไหนอย่างเช่นผมอยากเล่นธนวัฒน์ผมก็สร้างทีมเสร็จก็ เลือกเป็นเลสเตอร์นะครับ สร้างทีมเป็นเลสเตอร์มันก็จะได้ธนวัฒน์มาแต่ว่ามันจะเป็นแค่บวก0แค่นั้นเองเนาะปัญหาคือมันจะเป็นแค่บวก0นะครับ โอเคเนาะอันนี้คือวิธีที่2ครับส่วนวิธีที่3ที่ผมใช้ได้มา2ตัวเลยแต่เสียดายที่เป็นเบนจามินเดวิดแล้วก็เป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ไม่ได้เป็นธนวัฒน์เนาะ ก็ให้เรามาที่นี่นะครับมาที่ shop เลย แล้วก็มาตัวที่3ทุกคนจะเห็นนะครับว่า FC ตัวนี้คืออะไร FC ตัวนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Star Point ของบ้านเรานะครับ คือได้จากการแจกครับจากกิจกรรมต่างๆเนาะในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเขาจะใช้ FC เป็นส่วนใหญ่นะครับ cash นี่เขาจะไม่ค่อยใช้เนาะเห็นไหมราคาทุกอย่างจะเป็น FC หมดเลยนะครับ ใช้ FC ซื้อหมดเลย เห็นไหม นี่ครับมีแต่ FC ล้วนๆครับ ขาดอันนี้แลก FC ก็ใช้ cash นะครับใช้ cash มาแลกเป็น FC เนาะ ทุกอย่างเป็น FC หมดเลยนะครับ top ก็ยังเป็น FC เลยครับ ส่วนตัวนี้มีแค่ใช้ cash เนาะ30,000 cash นะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ครับส่วนลืมบอกไปส่วน FC นี่จะหาได้จากไหน FC นี้ก็จากกิจกรรมนะครับมาที่หน้าต่างของกิจกรรม แล้วก็มาตัวนี้ครับตัวนี้เห็นไหมมันทำภารกิจเหมือนกับบ้านเราเลยครับ แล้วก็แจกเป็น FC นะครับแล้วก็ตัวที่2คือจากความสำเร็จนี่ครับ Adjustment เหมือนกับบ้านเราเลยแต่เขาจะแจกเป็น FC ครับ tier 1 tier 2 tier 30เนาะ บ้านเราก็เป็น Star Point ครับเรากลับมาที่ shop ใหม่ก่อนนะครับ กลับมาที่ shop เนาะเรามี FC ตอนนี้แล้วผมมีอยู่600ปกติผมมีอยู่ประมาณ 4,000 นะครับเก็บมาเรื่อยๆเนาะ ให้มาที่ตัวที่3ตัวนี้เลยครับ การ์ดตัวแรกที่ผมแนะนำก็คือตัวนี้ครับ top 100ครับ top 100ปี20ไลนะครับแล้วก็บวก5ด้วยเนาะ มันซื้อสูงสุดได้อยู่ที่5ชิ้นนะครับทุกคน5ชิ้นต่อเดือนเนาะ5ชิ้นต่อเดือนนะครับเดือนหนึ่งซื้อได้5ชิ้นเนาะแต่ราคามันแพงครับ750 FC เลย ก็ลองหาได้เนาะตัวนี้ผมซื้อไปแล้วทั้งหมด3ชิ้นนะครับซื้อในมือถือได้5ใน CP ได้5ก็รวมเป็น10ชิ้นนะครับ10ชิ้นต่อเดือนเนาะ ส่วนใบที่2ก็คือตัวนี้เลยครับ top 50ครับปี20ไลเหมือนเดิมแต่ไม่มีบวก5เนาะ ตัวนี้ก็ซื้อได้5ชิ้นต่อเดือนเหมือนกันครับแล้วก็ในมือถือก็เหมือนกันซื้อได้2แพลตฟอร์มนะครับในมือถือแล้วก็ใน CP ก็จะเป็น10ใบเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้ราคาจะถูกลงมาครับอยู่ที่100 FC แค่นั้นเอง เห็นไหมถูกลงมาแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ครับ การ์ดนี่ครับการ์ด stat 50 ขึ้นไปแต่ตัวนี้มันพิเศษคือมันจะใช้เป็น SP ซื้อนะครับก็คือเงินในเกมของนั่นเอง อันนี้ราคาใบละ 5,000 นะครับซื้อ100ใบก็อยู่ที่ 500,000 นะครับชุดหนึ่งพอดี 500,000 เนาะผมก็มีข้อดีข้อเสียสำหรับการ์ดตัวนี้เนาะข้อเสียของมันเลยก็คือใช้เวลานานมากครับทุกคน มันใช้เวลานานมากจริงๆนะ ผมเปิดไปทั้งหมดมัน 2-3,000 ใบครับได้ ตัวนี้น่าจะได้เบนจามินเดวิดนะครับมาครับจากการ์ดนี้เนาะ แล้วก็ได้กระบินอีกตัวหนึ่งมาจากตัวนี้เนี่ยครับก็คือ top 50นั่นเอง โอเคอันนี้คือข้อเสียคือใช้เวลานานส่วนข้อดีคือการตีบวกครับเดี๋ยวตีบวกไงเดี๋ยวผมจะไปให้ดูเนาะแล้วก็มันอาจจะได้นักเตะดาวรุ่งด้วยนะครับ มาทำการซื้อให้ดูเลย ซื้อไปเลยนะครับซื้อได้ ครั้งละ99ใบเนาะ ซื้อเลย99ใบเสร็จแล้วก็ มาที่นี่ซื้อ1ใบผมจะซื้อ100ใบให้ดูก่อนนะครับตามจริงผมก็มีติดอดีไว้เยอะแหละแต่ซื้อให้ดูเฉยๆเนาะ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ได้การ์ดตัวนี้มาถึงไม่มี 1,100 ใบเลยกับการเปิดไปแล้วครับผมจะเปิด มันเปิดได้ทั้งหมด10ชุดก็คือ100ใบนะครับ 100ใบมันจะเต็มอัตราโควต้าของทีมเราพอดีเนาะเราก็ไปทำการเคลียร์ก่อนนะครับ เปิดมาเลย10ใบแรกครับได้หรือเปล่า ถ้าได้เป็น ทีมชาติฝรั่งเศสตำแหน่ง CM stat 55 นี้ใช่แน่นอนครับ มาลุ้นๆไป บางทีเราอาจจะได้นักเตะที่ราคาประมาณ 4-5 แสนก็มีนะครับก็เอาขายคืนทุนได้ครับ ครับก็เปิดไปเรื่อยครับบางทีอาจจะได้นักเตะดาวรุ่งของ พวกสโมสรเรอัลมาดริดแมนยูอะไรก็มีนะครับ มีไม่นี่ครับนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดาวรุ่งแน่นอนครับนี่ครับได้มาแล้ว1ตัว เห็นไหม ราคานักเตะดาวรุ่งเขามันถูกครับทุกคน ราคาแค่1,000 เดียวเอง เปิดไปอีก70ใบนะครับ ผมจะเปิดตัวนี้ให้หมดเลยเนาะ เผื่อมันได้ไหมครับ ไม่มีแล้วไอแบบเร็วๆอันนี้ก็เป็นวิธีสุดท้ายที่ผมจะแนะนำเนาะ มีไหมมีไหมมีไหม แล้วก็ไปดูวิธีการเคลียร์การ์ดด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดให้ครบ100ใบก่อนเนาะ อีกหนึ่งครั้งครับนี่ครับ10ใบสุดท้าย ได้มาเป็นอะไร10ใบสุดท้ายก็ไม่มีเหมือนเดิมครับโอเคเมื่อเราทำการเปิดครบ100ใบแล้วใช่ไหม ก็ให้เรามาที่ทีมครับ มาที่ทีมถ้านักเตะคนไหนที่ราคาแพงเราก็ขายไปเลยครับเกินแสนอะไรอย่างนี้เราก็ขายได้เนาะ ส่วนนักเตะดาวรุ่งตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่ว่ะตัวไหนวะ มันจะมีบอกอยู่นะ มันเป็น CB ครับ CB ตัวนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ครับนักเตะดาวรุ่งเราก็ทำการเอาเข้าทีมมาเลย เนี่ยได้นักเตะดาวรุ่งมาใช้แล้ว นักเตะดาวรุ่งผมเยอะมากครับนี่ครับเพราะนักเตะดาวรุ่งเนาะเห็นไหม ส่วนใหญ่เป็นอันนี้ของใครเนี่ย นี่ครับนักเตะดาวรุ่งเยอะมาก อันนี้ของบาร์เซโลนานะครับเห็นไหม มีแต่นักเตะดาวรุ่งครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วเนาะบางคนอาจจะได้นักเตะมาแล้วอย่างเช่นนักเตะดาวรุ่งพวกนี้เราจะทำยังไงครับก็ทำการตีบวกสิครับผมจะตีบวกตัวนี้เนาะ อันนี้ของใครเนี่ยของสเปอร์นะครับก็ตีบวกไปเลย นี่ครับการ์ดมันได้อยู่แล้วครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ครับตีบวกได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ห่วงง่ายๆครับได้บวก5มาใช้แน่นอนครับบวก5บวก6เลยเนาะ นี่ครับก็ตีไปเลย ติดไหม ติดแล้วเรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับตีจนครบบวก5ครับพวกเราก็เคลียร์ขยะพวกนี้ได้เนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับส่วนวิธีที่2ที่ผมจะเคลียร์การ์ดก็คือลบทิ้งไปเลยครับลบทิ้งเราลบได้สูงสุด10ตัว เราอาจจะได้เงินมาดังต่ำคือครั้งละ 1,000 นะครับ10ตัวนี้คือครั้งละ 1,000 เนาะ อันนี้ได้มา 1,060 เลย ครับผมก็ทำการลบไปเรื่อยๆครับ ลบจนหมดให้สล็อตมันเหลือแค่0เนาะ0/100เราก็ไปเปิดนักเตะใหม่นะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับวิธีการหานักเตะไทยในฉบับ FIFA Online 4 by BLACK อีเกิ้ง นั่นเองครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็มีทั้งหมด3วิธีวิธีแรกก็คือการตั้งรับในตลาดนะครับวิธีที่2คือการสร้าง ID ขึ้นมาใหม่สมัคร ID หรือว่าซื้อนะครับ แล้วก็เลือกทีมที่เราจะเล่นนักเตะคนที่เราชอบครับแต่ข้อเสียคือได้บวก0ส่วนวิธีสุดท้ายคือซื้อการ์ดในช็อปครับใช้ FC ซื้อนะครับ ก็มีการ์ด top 100บวก5เนาะ ซื้อได้ 10 ชิ้นต่อเดือนครับ รวม CP มือถือแล้วก็ top 50 อันนี้ก็ 10 ชิ้นเหมือนกันนะครับ CP มือถือแล้วก็การ์ด SP เนาะ stat 50 ขึ้นไปครับใช้ SP 5,000 ซื้อ ก็ลองหาวิธีนี้มาใช้ดูครับผมก็ได้มาเนาะจากพวกการ์ด 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดวนไปเรื่อยๆครับ มีเวลาก็จะเปิดวนไปหาธนวัฒน์เผื่อได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบายขอบคุณครับ